สวัสดีครับผมชื่อโก้นะครับ เสียงมัน มีความงึมงำไม่ชัดเจนนะครับปกติทำงานเป็นสถาปนิกครับก็คือเหมือนกับว่าต้องใช้ present งานหรือว่าติดต่อประสานงานต่างๆ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่คือเหมือนกับว่าต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับก่อนเรียนเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยรู้หลักการในการออกเสียงมาเท่าไหร่กำหนดตำแหน่งเสียงอะไรตรงไหนยังไงเราไม่ค่อยรู้เรื่องหลักการพวกนี้ครับแต่พอหลังเรียนเนี่ยคือเรารู้เรื่องหลักการอะไรต่างๆพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เสียงมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนมีพลังมากยิ่งขึ้น คุณครูแล้วคุณครูใจดีครับแล้วก็ดูใส่ใจนักเรียนมากๆเลยครับคุณครูน่ารักครับ